มาแปลเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าในเก่งเราไม่มีเรื่องนี้หรือเผื่อออกมา ซ้อมไปก่อน ดูเรื่องต่อมานะครับเรื่องของพระเถระชื่อว่าติสะ ผู้เข้าถึง ตระกูลของ บุรุษผู้กระทำซึ่งแก้วมณี
ไอโกโจ
สถานพระสัตดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอรภะทรงปรารภติสัตเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าติสะแล้วก็มณิ การะกุรุปกังผู้เข้าถึงซึ่งตระกูลของบุรุษผู้กระทำซึ่งแก้วมณีแล้วก็กเถสิ ตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่า คัพพะเมเก อุปปัชชันติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าโสเถโรอันตปเถระนั้นพุนชิ ฉันแล้วนี่กุเลในตระกูลเอกสะมณิกรสะของบุรุษผู้กระทำซึ่งแก้วมณีคนหนึ่งคือตัวนี้เป็นตัวนามได้เลยเวลาแปลอาจจะโยกบุรุษขึ้นมา แต่เวลาสัมพันธ์เอาตัวเนี้ยเป็นตัวนามได้เลย ฉันแล้วในตระกูลของบุรุษผู้กระทำซึ่งแก้วมณีคนหนึ่งแล้วก็ทวาทัสสะวสานิสิ้นปีทั้งหลายสิบสอง ประโยคแรกมีอะไรสงสัยไหม น่าจะแปลได้ แล้วก็ชายปฏิกาอ่านว่า อะไร เมียและผัวทั้งหลายตัสมิงกุเล ในตระกูลนั้นอันนี้ก็เป็นวิทยาธาระในตัวประธานเลยนะอันว่าเมียและผัวทั้งหลายในตระกูลนั้น ทัตวา ตั้งอยู่แล้วหรือดำรงอยู่แล้วมาตาปิตุฐานีในฐานะ
ในฐานะแห่งมารดาและบิดา
ในฐานะ อะไร
ในฐานะ
เพียงดังหรือในฐานะแห่งหรือในฐานะเพียงดัง มารดาและบิดาแล้วก็ปฏิชักคิงสุ
ปฏิบัติแล้ว
ปฏิบัติแล้วเถรังซึ่งพระเถระ อาเถกเทวสังครั้งนั้นในวันหนึ่งโสมณิกาโร
อันว่า
อันว่าบุรุษผู้กระทำซึ่งแก้วมณีอันนี้เป็นตัวประธานได้เลยนะไม่ต้องยกปุริโสเข้ามาเหมือนด้านบนที่พูดมาแล้ว อันว่าบุรุษผู้กระทำซึ่งแก้วมณีนั้น ฉินทันโตนิ
ตัด
เป็นผู้นั่งตัดอยู่แล้ว
เป็นผู้นั่งตัดอยู่แล้วหั่นดีกว่ามั้งเป็นผู้นั่งหั่นอยู่แล้วคือเอาฉินทันโตตัวเนี้ยเป็นอภันตรกิยาในนิสิโน เป็นผู้นั่งหั่นอยู่แล้วมังสังซึ่งเนื้อปุรุโตข้างหน้าเถระสะของพระเถระและก็โหติกุมภาคย่อมเป็นคือเอาฉินทันโตเนี่ยเป็นอภันตรกิยาในนิสิโนพอแปลพร้อมกับกิริยาเป็นอภันในกิริยาส่วนเอานิสิโนเป็นวิกติกตาในโหติ มังสังกวุตกรรมะในฉินทันโตเป็นผู้นั่งหั่นอยู่แล้วซึ่งเนื้อข้างหน้าของพระเถระย่อมเป็นตัสมิงคเนใน
ขณะนั้น
ขณะนั้น พระราชาอันว่าพระราชาปเสนทิโกสโร
พระราชา พระนามว่า
พระนามว่าปเสนทิโกศล ปเสนทิโกสโรก็เป็นสัญญาวิสนะของราชาเพราะมีคำว่าชื่อว่าตอนแปลวิสนะที่แปลว่าชื่อว่าคือสัญญาวิสนะ อันว่าพระราชาพระนามว่าปเสนะปเสนทิโกศล ยังไงต่อเปเสสิส่งไปแล้วเอกังมณิรัตนังซึ่งรัตนะคือแก้วมณี
ดวงหนึ่ง
ดวงหนึ่งมัจจเนนะด้วยพระดำรัสว่า คือมันถามว่าอะไร ปหิปหินตุน่ะขึ้นตะวังก็เจ๊งเลยดิ
ผู้ทำซึ่งแก้วมณี
ใช่ ไม่ใช่เราขึ้นประธานมา ให้ตรงกับบุรุษของกริยาอักขยาตด้วย ถ้าเราขึ้นตะวังมาเจ๊งทั้งแปลทั้งสัมพันธ์หมดเลยใช่ไหมตุตุของอะไรตุของปัญจมีขึ้นมณิกาโลเข้ามาอันว่ามณิกาโลอันว่าบุรุษผู้กระทำซึ่งแก้วมณี โทวิตวา
ขัดแล้ว
ขัดแล้ววิชิตวา เจรไนแล้วอิมังมณิรัตนัง
ซึ่ง
ซึ่งรัตนะคือแก้วมณีนี้แล้วก็ปิปะหินตุจงส่งไปอิติดังนี้ฉะนั้นตัวประธานขึ้นประธานมาก็ดูเกียรติภาคก่อนว่าเป็นบุรุษอะไรมณิการวนว่าบุรุษผู้กระทำซึ่งแก้วมณีปฏิเคตวารับเฉพาะแล้วตั้งมณิรัตนังซึ่งรัตนะคือแก้วมณีนั้น หัตเถนะด้วยมือสโลหิเตนะเอวะ
อัน
อันเป็นไปอันนี้เป็นสหบทหกพิสมาสอันเป็นไปกับด้วย เลือดนั่นเที่ยว แล้วก็ถ้าเป็นตวาวางไว้แล้วอุปริ ในเบื้องบนเปลายะ
แห่งเขียง
แห่งเขียงเขียงเนี่ยเปลายะแห่งเขียงเป็นสามีสมถะในอุปริอุปริก็เป็นอาถรรพ์บอกที่วางไว้แล้วในเบื้องบนแห่งเขียงแล้วก็ปาวิสิ ได้เข้าไปแล้วอันโตในภายในหัตถทวนถัง
เพื่อ
เพื่ออ่านล้างซึ่งมือหัตถทวนถังนี่เป็นจุลสีพัฒนะเป็นสัมปทานะในปาวิสิ อันโตปฏิบัติบอกที่เข้ากับกิริยาคือกิริยาขยะก็เป็นอันตรายในปาวิสิปนะ
นะ
ก็ โปสาวนิยะ โกนจะสกุโน
อันว่านก
อามานก
เรียน
กะ
เรียน
เรียน อัน ตัวควรแก่การเลี้ยงดูยาวแท้ อันมานกกะเรียนนกกะนี่ไม่มีรอเรือนะ อามานกกะเรียนเรียนก็มีรอเรืออามานกกะเรียน
เรียนตัว
ตัวควรแก่การเลี้ยงดู อาทิมีอยู่ตัสมิงเคเห
ใน
ในเรือนนั้น
นั้น
โส โกนโกนโจหรือโสโกนจะสุกโนอามานกกะเรียนนั้น แล้วก็ขอแปลประโยคอนาทรก่อนเถระสะเมื่อพระเถระปัสสันตสะเอวะ เห็นอยู่นั่นเทียวคิริ แปลว่าอะไร เกินแล้วที่จริงมันน่าจะมีจุดตรงนี้นะจุดจบ คิริเกินกินแล้ว ตังมณิ ตังมณิงซึ่งแก้วมณีนั้น มังสะสัญญายะ ด้วยความสำคัญว่าเนื้อโลหิตะคันเทนะเพราะกลิ่นแห่งเลือดฉะนั้นทุกตัวเนี่ย ก็คือเข้าในคิริหมดนี่โลหิตะคันเทนะก็เหตุในคิริมังสะสัญญายะก็เป็นกรณะในคิริมณิงกวุตกรรมะในคิริส่วนตรงนี้เป็นประโยคอนาถรประโยคต่อมามณิกาลวนว่าบุรุษผู้กระทำซึ่งแก้วมณี อาคันตวา
มาแล้ว
มาแล้วอปัสสโต
ไม่เห็นอยู่
ไม่เห็นอยู่มณิง
ซึ่งแก้วมณี
ซึ่งแก้วมณี แล้วไงต่อ
คิดว่าถามแล้ว
ปุจฉิตวาถามแล้วภริยังจะซึ่งภริยาด้วย
ด้วย
ทีตรังจะซึ่ง
ธิดา
ธิดาด้วยบุตตังจะซึ่ง
บุตรด้วย
บุตรด้วยปฏิปาติยา
ตามลำดับ
ตามลำดับ
ว่า
อิติว่าแต่ตัวที่เป็นอิติคือปุจฉิตวานะตามลำดับว่ามณิ
อันว่ามณี
อ่านว่าแก้วมณีมณีเป็นปุงลิงนะเป็นปุงลิงแต่เกิดมีรัตนะต่อท้ายจะเป็นนปุงทันทีฉะนั้นตัวกิยามเนี่ยเป็นโตไหมเป็นตปัจจัยที่เป็นปุงลิงก็เลยเป็นโตฉะนั้นนี่ กรรมวาจกนะแต่ว่าตัวประธานเป็นปุงลิงอันว่าแก้วมณีอัน
อันท่าน
อันท่านทั้งหลายโวเป็นตัวนมิตาอันทั้งหลายไทโต
เห็นแล้วหรือ
ถือเอาแล้วหรืออิติดังนี้ วัจนี
อันเมื่อคำว่า
คำว่าคำว่า ไม่ยังอเราทั้งหลายณคันหามะย่อมไม่ถือเอาอิติดังนี้ อันใครกล่าวก็รวมทั้งหมดนี้เลยก็เอาเตหิชเนหิอันชนทั้งหลายเหล่านั้นวุเต
กล่าวแล้ว
กล่าวแล้วจินตตวา
ที่แล้วว่า
กินแล้วว่าประธานคืออะไร จะเอามณิรัตนังหรือมณิดี
มณี
ต้องมณินะเพราะเราดูจากขหิโตดู
แก้วมณี
มณิอันว่าแก้วมณีเทเรนะขหิโต
เป็น
เป็นแก้วมณีอมเถระถือเอาแล้วพระวิสุทธิจักเป็นอิติดังนี้ แล้วก็มันเตสิปรึกษาแล้วภริยะสทิงกับด้วยภริยาอิติว่าตัวนี้เป็นอิติคือมันเตสิ มณีอันว่าแก้วมณีเทเรนะขหิโตเป็นแก้วอันพระเถระถือเอาแล้วพระวิสุทธิจักเป็นอิติดังนี้ แล้วใครพูดภริยานะภริยา อาหะ
กล่าวแล้ว
กล่าวแล้วอิติว่าสามี
ข้าแต่
ข้าแต่นายหรือข้าแต่สามี
ระวังอันว่าเจ้าอันท่านอันว่าท่าน
ระวัง มองเห็นไหมว่ามันขึ้นตะวังได้อย่างไร
เฮ้ยอวัจจะอาจารย์
อวจะมันลงอะไรวิพัฒน์
อวัจจะ
ลงอะไรวิพัฒน์ ขึ้นประธานตะวังถูกต้องแต่ว่าอวจะลงอะไรวิพัฒน์ของอาขยะ
อารมณ์โอ
ฮะ
โออาจตนี
โอวชตนีแล้วมัน
เฮ้ย
มันอีอยู่ไหนอีแทนโอและอีมันอยู่ไหน ไม่มีอีตรงนี้ ใช้
เอ่อ E U O
ใช้ R แทน O
โอ้สระอา
R แทน O R ของใคร
อาเฮียตานีเหรอ
R เฮยตนี
อาของผม
R เฮยตนีเวลาใช้งานมักลักษณะ R เป็นอะ จึงเป็นอวจัก ฉะนั้นมีคำแปลว่าได้แล้วแล้วไง ถ้ามันใช้ e แทน o มันต้องเป็นอวจิอวจิอวจิอ่ะท่านี้ไม่ใช่ท่านี้คือ r r เป็น r เพราะว่าใช้แทน o r u o ตถะไม่ใช่ e u o ตถะคนละบริพัตร ข้าแต่นายตวาท่านหรือข้าแต่สามีตวาท่านมาอวจะอย่าได้กล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ ประโยคต่อมานี่ดูดีๆ
โทษ
ปุพพังอยู่ท้ายแปลว่าประโยคนี้เอาปุพพะไปสมาธิไปต่อกับทิฏฐะคุมภาคไม่ได้
วัด
ต้องใส่โหติคุมภาคเท่านั้น ตัวประธานคือวัชชังตัวนี้
วัดชัง
วัชชังอันว่าโทษกินจิ
วัด อะไรอะไร
อะไรเถระสะของพระเถระ
พระเถระ
มยาณทิฏฐปุพัง เป็นโทษอันเราไม่เคยเห็นแล้วแล้วก็เอตกังการัง
เป็นโทษอัน ตลอดกาลมา
ตลอดการเมียมานเท่านี้แล้วก็
การมาทำ
โหติ ย่อมเป็น
ย่อมเป็น
โสเทโรนพระเถระนั้นคันหาติย่อม
นั้น ถือ
ถือเอามณีซึ่งแก้วมณีณหาไม่ได้อิติดังนี้
เอา ณหาไม่ได้
เวลาทำประโยคนี้ทำไงเอาแค่ประโยค นี้พอเอตกังกาลังมยาเถระสะกินจิวัชชังณทิฏฐปุพัง
วัชชัง
วัชชังยังไงเอากินจิของอะไรกินจิวิสนะของวัชชัง วัชชัง
ชัง ไอ้ ชังวุตกะ วุตตกรรมะ
มันใส่โหติชัดเจนมากแล้วจะเป็นวุตกรรมะได้ไง
ตาในกตาใน
สยกตาในโหติโหติ
วุตตะไปกระจกกระจก
อวิบทกัตถุวาจก เอตกังวิสนะของกาลังกาลัง มันเป็นตัวใหญ่พัดจะเป็นกาลัสมีได้ยังไง
ตลอดการอาจารย์สังโย
อาจารย์ตสังโยคะใน
ในไอ้โหติ
มันจะแปล
เฮ้ย
มันไม่ได้แปลว่าย่อมเป็นตลอดการมีมาซึ่งการมีมาเท่านี้ไม่ได้ไปอย่างนั้นเลย ในทิฏฐขีด เป็นโทษอันเราไม่เคยเห็นแล้วตลอดการมีมาเท่านี้ก็เอตกังอาจารย์ตสังโยคะในทิฏฐขีดไม่ยาก
มยา เราอนันติ
อนะพิตตาใน
ตา
ทิฏฐ
อิทิตา
ขีด
ขี
เถระสะ
เถระศาสมีธรรมทะ
สามีสัมมันทะใน
เอ่อ
ในกินจิหรือในวัชชัง
เอ่อวัชชังวัชชัง
อามาโทษอะไรของพระเถระ ทำไมไม่เข้าในกินจิ
อินทรีวิจนะ
กินจิเป็นวิสุทนะต้องคิดอย่างนี้ได้สิเนี่ยอืม มันจะได้เก่ง บาลีทีหนึ่งฐานเถระศัพท์เป็นสามีสัมมัทะในวัชชังนศัพท์
อาณาสัพเป็นเจนะ
ปิเสทะใน เป็นโทษอันเราไม่เคยเห็นแล้ว
ใน
ในทิฏฐขีดหรือในทิฏฐบุพังก็ยังพอได้อยู่ส่วนทิฏฐบุพังก็เป็นวิกติกตาในโหติเดี๋ยวต่อมาก็โสวิสนะของเทโรเทโรสิกตาในคันหาติคันหาติอันบทกตุวาจกนัสับ
ในอุปโตวาจ ตาปฏิเสธะ
ปเสทะใน
อา
คันหาติเมื่อกี้ได้แปลว่าหาไม่ได้ไม่ใช่เหรอย่อมถือเอาซึ่งกันมณีหาไม่ได้
อย่างนั้นก็ได้
นะสับปะติเสตนะถะมณีกวุตกมะในคันหาติอิติสัพ
ดีตามสรุปะ
สรุปไปอีกแล้ว
อาการ อาคระอาคระอาคระ
อาการะใน มันเตสิ ปรึกษาแล้วกับด้วยภริยาว่าถึงแม้จะเอาภริยาไปไปหาอิติแต่ตัวที่ไปอิติคือมันเตสิ
ไม่รู้ครับพูดไปก่อน
อืมแต่นั้นก็อิติสัพอาการะในมันเตสิ มีสงสัยอะไรไหมที่ผ่านมาหน้าเมื่อกี้นี้ ออกมานะ เพราะว่า รอบติวเราน่าจะไม่เอาเรื่องนี้แล้วมันง่ายเกินไปถ้าแปลรอบหนึ่งได้ก็เราก็จะผ่านพ้นไปเลยเวลาติวเราน้อยเกินไปปีนี้
เออเขาออกออกเรื่องง่ายๆอย่างเดียว
ถ้าออกเรื่องง่ายมาก็แกะเอาไง แกะเอาสิแกะให้ผ่านขอให้ผิดไม่เกินสิบสองพอ
แกะไม่เป็น
แกะไม่เป็น